ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ อาร์มจากช่อง Easy Stock TH นะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับ หุ้นบริษัทเดินเรือนะครับ ใครๆก็อาจจะยังไม่รู้ว่าถ้าเราอยากเล่นหุ้นกลุ่มเดินเรือกลุ่มโลจิสติกเนี่ย จะเล่นตัวไหนดีนะครับ วันนี้ผมก็ นำบริษัท RCL มาให้เพื่อนๆรู้จักกันนะครับ RCL ตัวนี้ก็ จะเป็นบริษัท เดินเรือ นะครับ ระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็เป็นบริษัทเจ้าของแล้วก็ดำเนินงานเรือตู้คอนเทนเนอร์ด้วย ครอบคลุมพื้นที่ในเอเชีย ออสเตรเลีย แล้วก็ทางตะวันออกกลางนะครับ บริษัทเนี่ยจะ ดำเนินธุรกิจ 3 ประเภท มามีเรียกว่า Shipper Owned Container นะครับ แล้วก็ Carrier Owner Container แล้วก็ตัว บริการเสริมด้านโลจิสติก นะครับ ตัว ลูกค้าที่เป็นเจ้าของตู้คอนเทนเนอร์เนี่ย ก็จะเป็นสายการเดินเรือหลักนะครับ ก็คือเป็นขนส่งคอนเทนเนอร์เป็นหลักเนาะ แล้วก็ ประกอบธุรกิจขนส่ง สินค้าแบบระบบอิสระก็คือเขาทำให้กับบริษัทเดินเรือน้ำมันด้วย แล้วก็ เจอเจ้าของตู้คอนเทนเนอร์อื่นๆ แล้วก็มีบริการเสริมโลจิสติก ที่หลากหลายนะครับ ตั้งแต่การ เป็นตัวแทนออกของให้กับผู้รับส่งสินค้า บริการลากตู้ภายในประเทศ แล้วก็ ไปถึงจนถึงการทำสัญญาด้านโลจิสติก แล้วก็รวมกับการบริหารจัดการคลังสินค้า แล้วก็ ตู้ลากข้ามประเทศด้วยนะครับ แล้วก็เขาทำการจัดการ supply chain ให้สำหรับการขนส่ง แบบต่อเนื่องในหลาย ๆ ประเทศด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ RCL ที่ผมไป ดูมานะครับ ก็เขาจะบอกว่า RCL เนี่ย จดทะเบียน จัดตั้งบริษัทในประเทศสิงคโปร์ แล้วก็จะซื้อเรือใหม่ขนาด 7,000 TEU นะครับจำนวน 2 ลำนะครับ ราคาต่อลำละ 85 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็ประมาณ 2,700 กว่าล้านนะครับ ราคา ตัวนี้เนี่ย เรือตัวนี้ที่ใช้ ซื้อเพิ่มเข้ามา ของปี อันนี้ข่าวปี 2565 นะครับ ปีล่าสุด ก็คือถ้าเราติดตามข่าว RCL เนี่ย ผมเห็นว่า กำไรปี 64 เนี่ย เติบโตจากปี 63 เนี่ย ประมาณ 900% ก็คือเขาได้กำไรเยอะมากเมื่อปีที่แล้วเนี่ย เขาคงนำเงินมา ต่อยอดธุรกิจนะครับ โดยการซื้อ ต่อเรือใหม่นะครับ อีก 2 ลำนะครับ 7,000 TEU อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เป็นเรือขนาดใหญ่ มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้ ทราบกับเกี่ยวกับขนาดเรือหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เรือที่เป็นขนส่งพวกคอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยเป็นเรือที่ใหญ่ส่วนใหญ่ เป็นเรือที่ใหญ่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับ บริษัทอื่นเนี่ยเรือขนาด 7,000 เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใหญ่มากขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ผมหามาก็คือ นายทวินโชค ตันทุบานิชนะครับก็คือเป็นผู้อำนวยการเนี่ย เขาเปิดเผยว่าบริษัท ตั้งเป้าปี65เนี่ยปริมาณการขนส่งเนี่ย เติบโตไม่ต่ำกว่า 10% นะครับก็คือเติบโตจากปีที่แล้วเนาะ ตามความต้องการทางสินค้าของเรือยังสูงนะครับ และบริษัทได้เพิ่มเส้นทางการขนส่งมากขึ้น เพื่อตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยปริมาณเรือ ที่รอการขนส่งสินค้าเนี่ยบริเวณท่าเรือมีปริมาณหนาแน่น มากกว่าปัจจุบันนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ เขาจะผลักดัน ยอดการส่งขนส่งสินค้าให้มากกว่าเดิมครับในปี 65 แล้วก็เขายังซื้อเรือเพิ่มมาอีก2ลำนะครับ เพื่อที่จะดันตัวธุรกิจ ของเขาเนี่ยให้เติบโตมากขึ้นนะครับแล้วก็ มีการ เน้นหาบริการ กองเรือที่มีประสิทธิภาพนะครับการบริหารของเขาก็จะ ได้กำไรมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้ราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น ก็เป็นปัจจัยที่ผลกระทบต่อกับตัวธุรกิจของเขานะครับ แต่ว่าเขาก็มีการทำสัญญาซื้อขายน้ำมันล่วงหน้าไว้กับบริษัทอื่นนะครับบริษัทที่เขาเป็นคู่ค้ากันนะครับบางส่วน แต่ว่าผมมองว่าค่าระวางเรือเนี่ยเขาก็ปรับสูงขึ้นนะครับ ทำให้กับบริษัทเขาก็เนี่ยอาจจะไม่ได้ มีผลเสีย มากนะครับถ้าค่าระวางเรือเขาเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาก็กำไรเขาอาจจะเท่าเดิมหรือว่าเพิ่มมากขึ้น แต่ที่จะเปลี่ยนเป็นขาดทุนนะครับ อันนี้ก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่า ทางบริษัท RCL เนี่ยจะ ดำเนินธุรกิจเนี่ย ไปในทางไหนนะครับ อันนี้ก็คือข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับ ที่อาจจะมีผลกระทบกับตัวหุ้น RCL นะครับก็คือ สี่หุ้นเรือวิ่งฉิวนะครับ จุฑานำทีมบวก 9% นะครับ ก็คือรับข่าวว่าจีนเล็งคลายล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้ ก็คือโควิดเนี่ย รอบล่าสุดเนี่ยครับที่จีนที่เมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยเมืองเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นเมืองที่ส่งออกแล้วก็ มีเรืออยู่จำนวนมากครับที่อยู่ที่ท่าเรือเซี่ยงไฮ้ แล้วก็มีสินค้าที่มากมายที่รอการระบายของตัว เซี่ยงไฮ้เนี่ยเพราะว่าเขาเกิดการล็อกดาวน์ ในตัว เมือง นี้นะครับ ส่วนบริษัท RCL เนี่ย บวกขึ้นมา 75 สตางค์นะครับ หรือประมาณ 1.76% บล. KTB ST เนี่ย เขาระบุบทวิเคราะห์ในวันที่ 18 เมษายนเนี่ย ก็คือประมาณเดือนที่แล้วเนาะ กลุ่มชิปปิ้งแล้วก็โลจิสติกเนี่ย ยัง overweight นะครับ ที่นครเซี่ยงไฮ้ เตรียมคลายล็อกดาวน์บางพื้นที่เป็นผลบวกต่อการขนส่งนะครับ จีน เตรียมคลายมาตรการล็อกดาวน์เซี่ยงไฮ้หลังจากถูกล็อกดาวน์อยู่ประมาณ 3 อาทิตย์นะครับ เพื่อทำการตรวจหาเชื้อ โดยได้แยกผู้ติดเชื้ออยู่ในโซน quarantine นะครับ หรือว่าโซนกักกัน ผมคิดว่า สินค้าที่เราระบายหรือว่าอะไรเงี้ยกลุ่ม RCL เนี่ยก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยนะครับ ถ้าเขา มีการไปรับสินค้าที่เมืองเซี่ยงไฮ้หรือว่า มีการจ้างงาน มากขึ้นจากการคลายล็อกดาวน์นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัวงบการเงินนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู งบการเงินของบริษัท RCL นะครับMarket Cap ของเขาจะอยู่ประมาณ ปีนี้เนี่ยกระโดดขึ้นมาเป็น 30,000 กว่าล้านนะครับ จากช่วงแรกๆก็ปี5 ปีย้อนหลัง4 ปีย้อนหลังครับ ก็ประมาณ 17,000 ล้าน หนี้สินก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าครึ่งๆเลย แต่ว่ามาตอนนี้เนี่ย หนี้สินเพิ่มมา 4,000 ล้าน แต่ว่า Market Cap เนี่ยเขาเพิ่ม มากขึ้นถึง ประมาณ 2 เท่า แต่หนี้สินไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับ ในส่วนของรายได้เนี่ยก็ เขาเริ่มทำได้ดีตั้งแต่ปี 64 นะครับ ปีที่แล้ว ผมมองว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาได้กำไรเยอะมากนะครับ คือรายได้รวมเขาเพิ่มขึ้น จากเดิมเป็น 2 เท่าเลย จาก 17,000 ล้าน เพิ่มเป็น 38,000 ล้าน ก็คือกำไรสุทธิของเขาเนี่ย จะอยู่ที่ 17,900 ล้านเลยนะครับ คือกำไรประมาณ 40% ของรายได้นะครับ จะเห็นว่ากำไรเนี่ย ค่อนข้างสูงนะครับ แต่ว่า เราต้องติดตามดูนะครับ เพราะว่ากลุ่มเดินเรือและโลจิสติกส์เนี่ย ได้รับผลกระทบ ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะว่าการล็อกดาวน์นะมีผลกระทบแน่นอนนะครับ ถ้าเมืองไหนที่เขาต้องไปรับสินค้าหรือว่า ประเทศไหนที่ปิดการนำเข้าอะไรเงี้ยครับทำให้การขนส่งหยุดชะงักหรือว่าเกิดปัญหาเนี่ย ผมมองว่าอาจจะทำให้ธุรกิจเนี่ยไม่ได้กำไรหรือว่าขาดทุนไปเลยนะครับ ส่วนประวัติที่เขา งบการเงินที่เขาผ่านมานะครับ ก็กำไรเนี่ยส่วนใหญ่จะน้อยนะครับ แต่ปี63เนี่ย ก็ได้ประมาณ 10% นะครับ แต่ว่าปีอื่นๆก็มีขาดทุนบ้างนิดหน่อยนะครับ ส่วน ถ้าค่า PE เนี่ย คำนวณเนี่ย ราคา 43 บาทเนี่ย PE แค่ประมาณ 2 เท่านะครับ ถือว่าน้อยมาก แต่ว่า ความเสี่ยงที่จะ กำไรเท่านี้เนี่ย เขาจะคงรักษาตัวคุณภาพของกำไรหรือว่าธุรกิจ ของเขาเนี่ยต่อไปในอีก กี่ปีได้เนี่ย อันเนี้ยเป็นความเสี่ยงนะครับ ตัว PE เนี่ยมันเหมือน PE หลอกนะครับ เพราะว่ารายได้เขาอะมากมากกำไรเยอะมาก ทำให้ PE เนี่ย น้อยต่ำนะครับ แต่ว่า คุณภาพที่เขาจะรักษาไว้เนี่ย ไม่รู้ว่า ความผันผวนเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าดูเนี่ย ค่าเฉลี่ยเนี่ย มันโดดไปโดดมานะครับ มันไม่ได้เขาทำ ประสิทธิภาพของเขาเนี่ยไม่ได้เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ส่วนกำไรปี 64 เนี่ย ปันผลเนี่ย 10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ผมมองว่าโห ถ้าเขารักษาคุณภาพไว้อย่างนี้ได้นะ ธุรกิจของเขาเนี่ยจะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจ แล้วก็ดึงดูดนักลงทุนเข้ามามากมายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วน ผมสนใจที่จะดู ผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ ถ้าผมจะลงทุนเนี่ย ผมจะมาดู ตัวผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือ ผมอยากให้ รายใหญ่ถืออยู่เยอะๆนะครับ ส่วนรายย่อยเนี่ยถือน้อยๆก็คือถ้ารายใหญ่เป็นเจ้าของเยอะเนี่ย เขาจะไม่ยอมให้ธุรกิจเขาเนี่ยขาดทุนมากนะครับ ก็คือเพราะว่าเขาได้รับผลกระทบโดยตรงนะครับ เพราะเขาเป็นผู้ถือหุ้น เจ้าของเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่นะครับ ก็ดูแล้วก็เป็นบริษัท ผมอาจจะอ่านผิดนะครับ โงฮกนะครับ แล้วก็ปัญจมิตรโฮลดิ้งนะครับ ก็ถืออยู่ 25% แล้วก็เรามา 18% ก็ บริษัทถืออยู่เป็นหลักนะครับ แล้วก็นายสุเมธ ตันทุวนิชนะครับก็ 7% นะครับ แล้วก็ พวกบริษัทต่างๆนะครับ ก็ถือ ก็รายย่อย free float ก็จะอยู่ที่ 47% นะครับ ถือว่าค่อนข้าง ไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อยนะครับ ก็กลางๆนะครับ ส่วน ใครที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก็ ไปฟัง Opp Day รอบปีล่าสุดนะครับ Opportunity Day เนี่ยก็เป็นผู้บริหาร ออกมาพูดนะครับว่าเขาจะดำเนินการธุรกิจของเขาไปในทางไหน ก็ใครที่สนใจก็ ลองเข้าไปฟังได้นะครับ มีประโยชน์มาก ถ้าเราดูในมุมมองของกราฟนะครับ ผมจะเปิดTrading View ดูนะครับ มุมมองของกราฟเทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดแป๊บนึงนะ กราฟเทคนิคใน Time Frame Day นะครับ ผมมองไว้ว่า ตอนนี้เนี่ยมันหลุดเส้น EMA 200 มาแล้วนะครับ ส่วนตอนนี้เนี่ย จะอยู่ที่แนวรับที่ผม ตีไว้พอดีนะครับ ที่ 42 บาท ถ้าหลุด 42 บาทเนี่ย ก็จะเจอกันอีกทีหนึ่ง ที่แนวรับ 37.75 บาทนะครับ คือผมจะไม่รับระหว่าง ช่วงระหว่างทางตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องรอลุ้นวันจันทร์นะครับ ว่าจะเปิดเด้งกลับขึ้นไป หรือว่าจะลงมาทดสอบนะครับ ตัวที่ 37.75 ผมอาจจะรับ ก่อน 1 ไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ รับก่อน 1 ไม้นะครับ แล้วก็มารอรับ 34.75 บาทอีก 1 ไม้ ก็เพราะว่าวันที่อันนี้ดูจาก Trading View นะครับ ประมาณวันที่ 17 พฤษภาเนี่ย จะเป็นวันประกาศ ตัวผลประกอบการนะครับ ถ้าผลประกอบการเขาดีเนี่ย ส่วนใหญ่ราคาเขาจะขึ้นนะครับ ขึ้นกลับขึ้นไป แต่ถ้าผลประกอบการเขาไม่ดีเนี่ย ลงแน่นอนนะครับอย่างดูอย่างตรงนี้ก็ได้ ประกาศผลประกอบการนะครับ นี่ได้กำไรสมมติได้กำไรเนี่ย เขาก็จะ ขึ้นนะครับ ขึ้นกลับขึ้นไป แต่ไอตัวดีตัวนี้ไอดีนี่ก็คือวันที่จ่ายปันผลนะครับ ล่าสุดหุ้นละ3 บาท ราคาก็ร่วงจาก51 บาท ตกมาอยู่ที่ 48 แล้วก็ลงเลยเอาเลยนะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปไซด์เวย์ออกข้าง ตอนนี้ก็ต้องรอดูนะครับอันนี้อยู่ช่วงเลือกทางนะครับ ถ้าหลุดเนี่ย ก็จะลงมาทดสอบที่ 37.75 นะครับ เพื่อนก็ลองติดตาม ตัวกราฟเทคนิคนะครับ ก็ใครก็ซื้อ ตามกราฟเทคนิคก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ลองมาตีแนวรับแนวต้านได้ นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมจะรอดูนะครับ ว่าวันจันทร์เนี่ย เขาจะเปิด เด้งกลับขึ้นไป หรือว่าเขาจะเปิดหล่นลงมา ถ้าหล่นลงมาตรงนี้ ผมก็รอที่ 37.75 บาท อาจจะรอปุ๊บเขาลงมาอาจจะชนตรงนี้ พอผลประกอบการดีปุ๊บเขาก็เด้งกลับขึ้นไปนะครับ เหมือนตรงนี้เลย เหมือนช่วงตรงนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะครับ แต่ว่าเราต้องติดตามผลประกอบการนะครับ ว่ากลุ่ม RCL เนี่ย ผลประกอบการดีไหม ผลประกอบการก็คือนี่ครับ ที่กำลังจะถึงในช่วง รอบแรกนะครับ ก็วันนี้ก็ผมก็ฝากหุ้น RCL ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้เป็นการชี้นำในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ โปรด ศึกษาข้อมูลนะครับ ของบริษัทที่จะลงทุนด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ